สวัสดีครับแฟนคลับน้องอ๊ะอายและกับพ่อนกพงศกรยังมีโมเมนต์ความน่ารักของนางอ๊ะอายนะครับมาฝากแฟนคลับมาฝากแม่แม่พี่พี่เบิงที่นะครับเพิ่นซนเด้เพิ่นอยู่หลังเวทีถึงอยู่หลังเวทีบนเวทีนะครับ มีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสสนุกสนานตามวัยของเด็กนะครับน่ารักน่ารัก
เอาแหล่บางนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญเพราะเป็นสีไอ้ขอฝากหักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ
อายนี้จากบ้านนามาหาน้องความประคองความหาให้สดใสญาติแต่น้องคนนี้บ่เห็นใจหรือที่ว่าอายยากจนคนบ่ มี
ไอ้จะหาเงินทองไปขอแต่ง
เป็นใดพี่น้องแฟนคลับนะครับเห็นลูกสาวนะครับน้องอ๊ะอายน่ารักแบบนี้อยู่เทิงเวทีนะครับ บออยู่ซื่อๆเอาชิดชูไปให้พี่ๆนะครับศิลปินเทิงเวทีได้เซตหน้าซับหน้ากันโอ้ยจังใดคือมาเก่งเทนออีหลาเนาะนะครับดังนั้นก็ฝากแฟนคลับอืม ที่ติดตามหมอลำเสียงวิหคนะครับหมอลำเสียงวิหคไปเล่นอยู่ไสช่วงนี้ฝากไปติดตามไปให้กำลังใจน้องอ๊ะอายหน้าเวทีกันหลายๆเด้อนะครับถือว่าเป็นเด็กที่มีความกตัญญูนะครับเป็นเด็กที่เก่งยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดีเฮฮานะครับมีความสุขถึงแม้ว่าชีวิต ที่ผ่านมาอาจสิบ่ได้เต็มร้อยนะครับแต่ว่าตอนนี้บอกเลยว่าน้องมีความสุขนะครับ